สวัสดีกับเช้าวันอากาศสดชื่นเนาะ วันนี้ที่วังนาคานะคะที่พักสงฆ์วังนาคา ก็มีสังกะรีน้อยนะคะ อันนี้ก็นาคีน้อยมาช่วยกวาดใบไม้เนาะค่ะ ก็อันนี้แหละเนาะพาลูกหลานเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนาะเขาก็จะรู้จักการปฏิบัติการทำเนาะมากับยายกับย่านะก็เป็นลูกหลานสังกะรีน้อยของหลวงปู่ทองเนาะนี่ก็มาช่วยกวาดนะคะ เด็กน้อยช่วงปิดเทอม ก็มาหาเลาะหาเล่นในวัดก็พาเฮ็ดเวียกดีกว่านั่งเล่นเกมเล่นเอียงอยู่เนาะอันนี้เด็กน้อยหันหน้ามามองกล้องหน่อยลูกเอ <laughs> เดี๋ยววันนี้กวาดตาเสร็จแล้วก็จะไปพาไปเที่ยวชมตามสถานที่ปฏิบัติธรรมแต่ละที่เนาะวันนี้ก็ แม่ครัวก็ได้พาสังกะรีน้อยนะคะอันนี้ก็เป็นนาคีน้อยก็อนาคตก็เป็นนางรำของวังนาคานะคะ เดี๋ยวแม่ครัวก็จะสอนให้หัดฟ้อนหัดรำถวายปู่ย่าเนาะอันนี้ก็ได้โชคอยู่เด้องวดกี้นี้เขาก็ให้ลาวแตกอยู่เด็กน้อยมีนิมิตฝันมีนิมิตขึ้นมาปู่ย่ามาบอกงวดนี้ปู่ย่าบอกว่าจังไดอีหล่ะฮะปู่ย่ามาบอกเลขไหมบอกตัวไหนเอ่ยวันนี้ก็หาค่าปลาทูกันเนาะวันนั้นลูกจับปิงปองได้อีกอย่างเนาะได้อย่างอาหารมามองกล้องหน่อย
218
อ๋อกับข้าวรายวันเย็นนี้ใช่เปล่าลูก
ใช่ค่ะ
โอเคผู้ใดที่ติดตามช่องแม่ครัววังนาคานะคะ วันนี้เราก็ให้แนวทางของนอยนะคะฮานอยพัฒนาหลานน้อยนะคะ นาคีน้อยก็จับได้218หรือ812เนาะก็สลับกันอยู่ลูกปิงปอง3ลูกนี่แหละนะก็ให้แนวทางไปที่1812เนาะก็หาค่ากับข้าวรายวันค่าปลาทูค่ะ ก็ทางช่องก็ให้เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะก็แม่ครัวก็ตอนนี้ก็ฝาดอยู่ตรงบริเวณด้านตรงปู่ขาวเนาะก็ให้หลานน้อยช่วยกวาดช่วยทำเพราะว่าใบไม้หลายเรากวาดเสร็จเราก็จะตักเนาะตักไป เดี๋ยวจะให้เหลน น้อยให้นาคีน้อยมาจับกล้องให้สักหน่อยหนึ่ง ก็จะทักทายกับ FC ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่ครัววังนาคาก็พามากวาดตาดเนาะมาทำความสะอาด มาฝาดใบไม้ใบหญ้าใบไม้ก็หลายหลายทุกคนเนาะ เช็ดเรียกเสร็จก็จะได้กวาดเนาะ ผู้ใดสนใจอยากมา เยี่ยมชมวังนาคาก็เชิญนะคะ นี่แหละใบไม้ใบหญ้าหลายหลาย พอลมมา2 วันเมื่อวานนี้ไม่ได้กวาดวันนี้เยอะอีกแล้วนี่ ก็ถ้าเราไม่มีต้นไม้เราก็ไม่มีความร่มรื่นเพราะฉะนั้น ต้นไม้นี่ก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็ มีทั้งความลำบากเนาะของแม่ครัวนี่แหละ วันนี้ก็เลย ชวนหลานน้อย นาคีน้อยของวังนาคานะคะมาช่วยกวาดช่วยทำ ก็ให้เขานั่นแหละเหมือนใช้สมาธิในการ ปฏิบัติเนาะเด็กน้อยเราไม่ต้องอะไรมากก็เป็นผ้าขาว เป็นผ้าขาวจะแต่งแต้มอะไรก็ติด ให้เขาซึมซับไปเองนะคะดีกว่าไปนั่งเล่นเกมเล่นหนัง พาไปให้เขาได้ศึกษาได้เรียนรู้นะคะ พามา ปฏิบัติพามาทำเล็กๆน้อยๆการกวาดตากก็คือการ ใช้สมาธิอย่างหนึ่งเนาะ แม่ครัวอยู่ ที่พักสงฆ์วังนาคา ก็ ถ้า หน้าฝนก็จะปลูกผักปลูกหญ้าค่ะตอนนี้ก็ปลูกไว้อยู่ปลูกฟักทอง ปลูกผักบุ้งนะเอาไว้กิน เดี๋ยวพอช่วงที่ว่าเราอยาก กินเจเราก็ผัดผัก ผัดผักเอา ผัดกับใส่ซีอิ๊วเจนี่แหละ ปฏิบัติไป3 วัน 7 วัน ละเนื้อสัตว์ทำบุญไปเราจะไม่เบียดเบียนเขาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ เฮ็ดเป็นบุญกุศลให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราได้เคยได้ฆ่าได้แกงมาเป็นอาหารเนาะเราก็เบียดเบียนเขาชีวิตเขา เนาะ ยังไม่ถึง เวลาที่สมควรเราก็ไปฆ่าไปแกงเขา เราก็จะต้องมา ถือศีลกินเจให้เขา3 มื้อ 7 มื้อ แล้วแต่เราจะปฏิบัติได้นะคะ ทำที่ว่าเราไม่ลำบากใจเจ้าของทำที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเราสบายใจเราไม่ฝืนตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ให้เดือดร้อนผู้อื่นเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อคืนก็ ลาวพัฒนานะคะของแม่ครัวก็แตก 80 นะคะ อันนี้ก็คือเป็น วางแนวทางไว้ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มก็แตกยกกลุ่มนะคะ กลุ่มของแม่ครัววังนาคานะคะ ผู้ใดสนใจอยากเข้ากลุ่มของแม่ครัววังนาคาก็ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0815806159 นะคะ ตอนนี้ กลุ่มของแม่ครัวก็คือไม่เปิดเผยเนาะ จะมีแค่คนวงในเท่านั้นที่รู้ นะคะ ก็เมื่อคืนแม่ครัวก็ ลาวพัฒนาก็ได้ 80 เนาะก็เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ อันนี้ก็แม่ครัวก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ คนนะคะ ที่ติดตามช่องแม่ครัววังนาคานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ